En till älskling
Ja, titta. Det här är en som djuren har sparkat omkull. De här låg liksom
พ่อใหญ่พ่อ ตามล่าหาเห็ดผึ้งแล้วค่ะ ว่าจะหยุดก็บ่หยุด เพราะว่าเห็ดผึ้งมันมาช้า มาเอ้ยมาเร็วไปเร็วนะทุกคนบ่ได้มาสองมื้อดูว่าจะได้ไหมวันนี้จะมานไหมทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะคะเด้อยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Lifestyle by Tong Sao Sakon จ้าพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วค่ะ อาการไอค่ะบ่เศร้าค่ะย่างเมื่อยๆมานั่งแฮงสิไอ ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ามันเป็นที่ร่างกายของเฮา <coughs> ภูมิต้านทานของเฮาค่ะทุกคน อากาศเย็นมันก็จะไอ นี่มาจอบเอาแบบนี้ค่ะทุกคน มาจอบเอาแบบเล็กๆ อาทิตย์ไอ้มือวันจันทร์นะเอาผู้เดียว เอาผู้เดียวมีตลอดจังสิล่ะค่ะ เราจะพยายามตากแห้งให้ได้มากที่สุด เราก็ไว้ทานเองด้วยนะเก็บเห็ดผึ้งไปเร็วบ่ได้พี่น้องเขาออกแบบกำลังพ่นออกมาให้เห็นน้อยเดียว ต้องค่อยๆย่างค่ะ ไปเร็วบ่ได้ <coughs> สิล่ะคันเฮาย่างเมื่อยๆเฮาย่างเมื่อยๆมานั่งมันก็สิไอดันขึ้นกรดไหลย้อน วันนี้เรามาคันแรกเลย เพราะว่าฝนตก ฝนจะตกอีก เรามาคันแรก เมื่อวันจันทร์เรามาเป็นคันที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เราก็ได้ค่ะทุกคน วันนี้เรามาคันแรกเลยวันนี้ เรามาเอาแต่ลูกเจี๊ยบนะคะทุกคนเนี่ยกำลังออกอีก เรามาเอาลูกเจี๊ยบนะทุกคน ที่แรกว่าจะบ่มาว่าฝนสิตก ก็เลยชวนพ่อใหญ่ออกมา เราต้องมาอันนี้ อันนี้เอาไว้ค่ะ ก็เลยชวนพ่อใหญ่ออกมา เพราะว่าเห็ดผึ้งมันมาเร็วไปเร็วต้องมาจอบ เอาไว้นานไม่ได้ สองสามวันมาที สองสามวันมาทีนะคะทุกคน ป่าเนี่ยคนหลายค่ะ คนหลายแต่เราก็ได้นะ เราจะเน้นเอาแบบนี้นะคะทุกคน เอาเด็กเด็กเล็กเล็กๆนะมาเลยอยู่ในปีลูกเจี๊ยบ ฮอยเขาเจ้าเก็บ เขาเจ้าปาดถิ่มเลียนลาด มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่เราเอาดอกเล็กๆนะคะทุกคน เราเน้นดอกเล็กๆ ดอกน้อยๆคนหาบ่พอดอก สาวสกลมาสิพอแต่ดอกน้อยๆพอแต่ดอกเล็กๆแล้วเขาเจ้าตัดถิ่ม ข้าวจานพานอยู่พอ บกบ เดินกลับไปกลับมามันก็เจอค่ะทุกคน <coughs> นะ ดอกน้อยๆ <coughs> พ่อใหญ่ย่างมาแล้วเด้ ย่างอันส่วนย่างอันกลับหมองเก่าพ่อใหญ่ค่ะทุกคน โอ๊ย <coughs> ที่เราปาดออกเยอะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน รุ่นรุ่นกันค่ะเฮาสิได้บ่ สาวสกลเก็บเห็ดผึ่งบ่ได้ บ่รีได้สิได้บ่ได้ มา ก่อนบ้านหลังนี้บ่ได้นั่นเลยได้คือเก่า ได้แต่ดอกงามๆอีกต่างหาก เห็ดกอค่ะทุกคนเห็ดน้ำหมาก อันนั้นก็สวยสังหาร เอาความงามของป่ามาให้เบิ่ง อุดมสมบูรณ์มากเห็ดขอนสนก็แก่แล้วนะคะ มาทางเทิงนี่บ่ค่อยมีค่ะทุกคน ขึ้นมาทางเทิงนี่บ่ค่อยมี ข้างล่างหลายกว่า แต่เราขึ้นมาเบิ่งสิกันแล้วค่อยสิลงไปข้างล่างนะคะ ดูว่าเราจะได้ไหม ดอกแบบนี้ แล้วก็สิไปลวกไว้ เห็ดขอนสนหลายหลายเน่าถิ่มเบิด เห็ดขอนสนก็ได้ ดูเห็ดขอนสนนะคะทุกคนผลเน่าถิ่มเบิดละ <coughs> เน่าถิ่มเบิด เห็ดเผิงเห็ดเผิง นี่ได้บ่เนาะ ได้บ่ น้ำ ได้อยู่ค่ะ พอแล้วเริ่มพอแล้ว เริ่มเจอแล้วดอกสวย เริ่มเจอแล้ว เริ่มเจอแล้ว เริ่มเจอแล้วค่ะทุกคน นี่ เริ่มเจอแล้ว พ่อใหญ่พ่อครบเริดพี่น้อง สองดอกโอ้ยฟีน
Mm.
ก็ละ
Mm. Och jag smakar lite på den.
ดอก อ๋อเด็กเห็ดนี้สวย ต้องการ
Här är osmakad.
โอ้ยฟีนนะ เห็ดแบบนี้แหละที่เราต้องการ
Ja.
เหมือนกันอยู่สองคน พ่อใหญ่หอยละ
Perfekt.
สวยพ่อใหญ่บอก สวยมาก ลองเบียนสมอยู่
Ja, precis.
ขาใหญ่เหมือนเจ้าเลย เฮ้ยเมื่อย นี่แล้วก็ดอกเล็กๆแอนทินไดสกรีน ดูเกิดซ้ำนี่แหละพี่น้อง ถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้
Mm.
นี่ สวยงาม
Mm.
อือ แอนเลียอือ วันนี้มีแต่เราสองคนนะคะ คาฝนตกนะคะทุกคน สวยๆแล้วคนจะสิออก มื้ออื่นคนจังสิหลาย มื้อฝนก็ตกคือเก่า พรุ่งนี้เราไม่มา พรุ่งนี้เราไม่มา มื้ออื่นพักผ่อน เงื่อนกับวัฒนธรรมความสะอาดแต่ดูดฝุ่นซื่อๆ เงื่อนก็เลยคนค่าทหาเงิน คนก็ค่าทหาเงิน มื้ออื่นมีลูกค้าช่วงแรกก็สิพักผ่อนซะเกิน วันเสาร์อาทิตย์ก็วันเสาร์ก็มีลูกค้าตอนเช้า ตอนสายๆอาจจะออกล่า ออกล่าหาเห็ด เสาร์อาทิตย์อาจจะอยู่บ้าน คุยกันละ อันนี้เป็นเห็ดพริกไทยนะคะทุกคนนี่ เห็ดพริกไทยค่ะ กินได้ แต่ก่อนจะทำกับข้าว ต้องต้มน้ำทิ้งเยอะๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันเผ็ด เพราะมันเป็นเห็ดพริกไทยค่ะทุกคน อันนี้ยังแข็งอยู่ แต่เราไม่เอา ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ ปีนี้จะเก็บพยายามเก็บให้ตากให้ได้เยอะๆ เพราะว่า เห็ดผึ้งหวานเขาไม่ได้มาทุกปีนะทุกคน อันนี้เขา เขา เกิดกลับมาอีกเนี่ย คือหลายสิบปีที่แล้วแล้วเนี่ยกลับคืนมาอีก เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเราเก็บเยอะมาก หลังจากนั้นก็ น้อยลงน้อยลงเนี่ยกลับมาใหม่อีกแล้วนะ ในรอบสิบกว่าปี เสาร์ที่นี้เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ลงข้างล่างห้องใต้ดินก่อน เพราะว่า เขาขอตะปาหลายเขาบ่มีเวลาได้ออกไปนั่ง <coughs> ฝนมันก็ตก เราก็จะเก็บเก็บ โต๊ะเก็บอะไรลงไปเก็บไว้ก่อน เราจะได้มีเวลาเข้าป่านะทุกคน ลุ้นกันค่ะจะได้บ่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เก็บเอาเก็บเอาอยู่ข้างล่าง ข้างล่างสิไล่ก็ข้างบนเด้ อันนี้เน่าแล้วค่ะ <coughs> เน่าแล้ว ตัวนี้ก็เน่าแล้วค่ะทุกคน โอ้เห็ดขอนสนหลายค่ะว่ะ อาการไอของเฮามันบ่แม่นไอแบบคือคนไอปกตินะคะมันเป็นไอแห้ง แล้วหลอดคอเรามันเป็นแผลมันหลอดคอตีบ หลอดคอตีบและหลอดคอเป็นแผลด้วยนะคะทุกคน กระเพาะก็หลอดคอเป็นแผลค่ะ แล้วมันก็เป็นปฏิกิริยาจาก ลำคอของเราร่างกายของเราอย่างที่หมอบอกนะทุกคน แต่เพิ่นเอายากรดไหลย้อนให้กินแล้วก็ไข้ก็ไข้ไข้แน่บ่ไอคักคืออัน อันช่วงหนาน หนาวปีที่แล้วเด้ กินแก้อันกินรักษาไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ยากรดไหลย้อนกินก็ก็ยังว่าไข้เนาะ กินหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน มื้อละเม็ด ไอ้คาบละเม็ดคาบละเม็ดโพ้นดอกทั้งเทิงบ่ สิไปเบิ่งว่าสิได้บ่ ปีนเขามาตั้งไกลโอ้ยบ่เอา เอาก็ได้อยู่แต่เฮาบ่เอา ว่าเอาไปก็เน่า เอาไปก็เน่า เข้าป่ามื้อละ หลายกิโลกรัมนักก็บ่ลดเงินเจ้าของ จะหกสิบละโอ้ยโอ้ยอันนี้ค่ะ ดอกใหญ่เราไม่เอานะทุกคน เราจะเอาดอกจิ้วๆเราจะเอาแต่แบบ จิ้วๆนะทุกคน เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของป่า ฝนตกเร่ง ทุกอย่างเลยเกิด พอหลายเด้แต่ว่าหันดอกเน่า เราจะเอาแต่สวยๆ มาหลีอยู่ในขอนใหม่ผู้เดียว เบิ่งสิได้ปะ มีเสียงไอก็ขอโทษขออภัยเลย ได้หลายด้วยค่ะพี่น้อง เออ เออ งัด เอ้ยพอดะ ได้อยู่ได้อยู่ ขอบคุณป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ที่มี ของป่าให้เราเก็บ เก็บกินเก็บขายไม่มีแต่หน่อไม้ แต่มีหน่อไม้ก็สิเก็บขายให้กันละพันพี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่าง ที่เป็นเงิน เสียดายแต่ไม่มีป่าไผ่ สวยเฮ้ย หืม
Fin som
ปีนขึ้นมา
bara den.
เน่าเบิดค่ะทุกคน พอลายอยู่ค่ะ เน่าเราขึ้นมาข้างบน ฝนจะตกแต่กระแจงมาอีกแล้วค่ะดีมากเลย อันนี้ไม่เอานะคะทุกคน ดอกเหลืองล่ะ ดูดอกนี้สิจะได้ไหม อันนี้ก็ไม่เอา เก็บไว้ เห็ดพริกไทยค่ะทุกคน นะ ออกลายคักออกเป็นโมเป็นโมเป็นโม ออกเป็นกลุ่มใหญ่นะคะเห็ดชนิดนี้ค่ะ ค่ะ โอ้ย สะอ่อนพี่น้องนะ เออ อืม อืม สวยงามค่ะ อ๋อ อายอก พ่อใหญ่เอิญหา สวยมาก พ่อใหญ่พ่อ แฝดอุ้ย
Mm, det är bra.
อืม
Ta bort lite grann. Oh, den är alldeles hård.
อืม Så fin. ดอกเก่าๆก็เยอะนะโคโค่ว่า เมื่อก่อนนี่สาวสกลมาได้หลายหลายแล้วนี่ กลับมาอีก Tre dag efter tre dagar น่ะ det det
Ja.
kan inte vänta länge.
Nej, precis.
สามวันค่ะทุกคนรอนานไม่ได้นะเก็บเห็ดผึ้งหวาน สามวันมาทีสามวันมาทีค่ะ พ่อใหญ่เรียนรู้การเก็บเห็ดผึ้งหวานนำสาวสกลละ เพราะเห็ดผึ้งหวานมันรอนานไม่ได้ ส่วนลูกสาวมานำ บ่ได้มา เขาตื่นสวย เพิ่นหยุดงานสองมื้อ สวนส่วนเพิ่นไม่ป่า เพิ่นตื่นสวยก็เลยบ่อยากถ่า พอเฮามาแต่เช้า มาเอาก่อน มาเอาก่อนคนแหม ตื่นสาบ่ทันกินดอกลูกข่อย บ่ทันบ้านทันเมืองเพิ่น ตื่นสา เพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยเนาะตื่นเขาตื่นแต่เช้าคู่มื้อคู่มื้อหลาย ก็เลยปล่อยอยากให้เขานอนซะ เขาพักเต็มอิ่ม เขาสิได้มีแรงเฮ็ดงาน เว้าแฮงบ่ได้คนมาแล้ว นั่น สาวสกลเห็นอยู่ฝั่งหนึ่งพ่อใหญ่ไปเก็บฝั่ง ดอกกำลังงามๆตุ๊มุติมิเลยพี่น้อง ฟินนะ ดอกกำลังสวยๆพอน เสียงคนอยู่ข้างบน โอ้ยพ่อใหญ่ตัดออกหลายแท้ เห็นปะ Den också ja små
Mm.
Och sen สอง สาม สี่ ปาดได้โลกได้เป็นดัน อ๋อ สี่ ได้ทั่ว สี่ได้อุปะ หก เจ็ดแปดเก้าเก้าดอก เก้าดอก ฟินนะ อยู่สายน้ำเห็นปะ นั่นดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง
Mm. Det är också en till.
Un under träd också
Ja.
nära du släng.
Ja.
เอา ใกล้ๆมองพ่อใหญ่เก็บ ตกน้ำซะล่ะ ยินตะลำแล้วเนี่ย เฮามาดีเฮามาแต่เช้า มองจังซี่ล่ะมองเฮ็ดออกคนบ่ฮู้ มองหนึ่ง พ่อใหญ่ก็สิตัด นี่เรามาอีกฝั่งทาง อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน มีรถจอดมีห้อยคนเก็บเพียบเลย มาลำน้ำกลนเขาเอาแตะดอกงามๆล่ะ ป่านี่เห็ดผึ้งกำลังออกค่ะทุกคน ออกหลายหลายเฮาบ่ได้มาหลายมื้อ เฮามาไอ้ เมื่อวันจันทร์เฮาก็บ่ได้เข้ามานี่นะคะ เฮาเอาแตะหมองหันแล้วก็เมื่อ นี่มานี่ เสียงปังปัง ทหาร ทหาร สอบนะคะทุกคน ทหารสอบ พ้อเห็ดเหลืองนะคะทุกคน พ้อเห็ดเหลืองน้ำขาสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยเน่า เน่า มึงดอก สิได้ปะ ได้อยู่นะคะ Älskling. โอ้ย โอ้ย ชีดอกชีดอก อันที่ไหน älskling น่ะ
Ja, titta. Det här är en som djuren har sparkat omkull. De här låg liksom så här.
พ่อใหญ่พ่อ
Ja.
ฝนไล่ค่ะทุกคนฝนไล่ ฝนไล่แต่เราจะมาเจอเห็ด โอ้ยฟีน
Mm. Mm. Ja, den där du.
โอ้
Nej, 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 nej.
ย
Hörru.
Inte stjäla mycket สวยงามมาก โอ้ย
Alldeles lagom skulle jag säga.
พ่อใหญ่ตัดออกหลายโพด แต่มันก็ต้องตัดประมาณนี้แหล้วนะคะทุกคน เพราะว่ากลับไปบ้านเราก็ต้องไปซ่อมแซมอีกอยู่ดี อีกโน่น ช่องดอกแล้วก็ดอกโน่นดอกเล็กๆ เห็ดชนิดนี่แหละมักหลาย โอ้ยฟีน วิตาบดอันวะ
Mm.
แล้วก็จะเอา โอ้ยคลิปปะเอาทอบาราเบียนแอนสกินเราเอาแต่ขานะคะทุกคน
Mm.
เอาแต่ขาไปตาก เห็ดชนิดนี้ส่วนมากจะเน่าแต่ดอกนะทุกคน
Mm, samma.
อืม ทอบาราเบียนนะ ใช่ den är som den där. Den är fin. Den är fin. อุ้ยสวยงามมาก
Mm.
โอ้ย
Perfekt.
สวยงามมากค่ะทุกคน
Helt perfekt.
อืม
Så gott.
นี่เรามาเจอเอาความสวยความงาม
Riktigt, riktigt grann.
อ๋อแอนทินน่ะ
Ja, titta.
ฝนไล่แล้วค่ะพี่น้องฝนไล่แล้ว ฝนไล่แล้ว การเก็บเห็ดของเราแบบนี้เราเก็บเอาเชื้อไว้นะคะทุกคน เก็บเห็ด โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสิกลับบ้านแล้วค่ะ ฝนไล่แล้วค่ะอุ้ย
Perfekt.
สวยงามมาก ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ แอสกรี
Mm.
ลูกเจี๊ยบ
Mm.
ฝนไล่แล้วสิกลับแล้วทุกคน บรรยากาศในป่านะทุกคน นี่บรรยากาศในป่า ไปแล้วไปแล้วฝนไล่ ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ฝนกระตกนะคะทุกคน พายุเข้านะคะทุกคน เข้าเกือบบ่เข้าออกมาเกือบบ่ทันนะคะทุกคน นะลมแรงมากๆนะทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งลมลม ลมแห้งค่ะ ลมแรงมาก โอ้ ทั้งคืนนะคะทุกคน ทั้งคืนค่ะทุกคน นี่ละดีนะคะไปเก็บเห็ดนะข้าสันเห็ดกระซิเน่าบดปลาค่ะทุกคน โอเคนะคะสาวสกลกสิขอทำความสะอาดเห็ดก่อนนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะทุกคน สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะจ๊ะ นี่ครบเลิศชอบมากเห็ดชนิดนี้ เห็ดชนิดนี้ชอบมาก เดี๋ยว